ไปเลยนะครับ เย็นสบายครับ ดูครับใช้งาแทงนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะดึงทั้งรากเลยนะครับออเบนเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม วันนี้พาออสมาอาบน้ำนะครับ ก็ยังมี อ่าของโปรดอยู่นะครับ คือหญ้านะครับ เป็นต้นข้าวโพดนะครับผม นี่นะฮะ อากาศร้อนๆนะครับ ช่วงบ่ายอย่างนี้นะครับ พามาอาบน้ำเล่นน้ำนะครับผม นี่ครับ ปล่อยให้เขาเล่นเองนะครับ วันนี้ ร้อนครับ ร้อนนะครับผม นี่ครับ เรื่องกินก็เรื่องใหญ่นะครับ อากาศก็ร้อนด้วยนะครับ จะอาบน้ำไปด้วยนะครับผม ดูดิครับ โอ้โหนะครับ วันนี้เราจะไม่สั่งอะไรเลยนะครับ ดูครับว่าจะทำ จะอาบน้ำเองหรือเปล่าครับ ยังไงครับ นี่นะครับ ไม่มีลูกไป นอนลงไป ไป ไม่มี โห ดูครับ หาอะไรลูกฮะ ไปดิ เร็วลงลงเร็วโอ้โหไม่อาบเลยนะถ้าไม่สั่งนี่ไม่อาบเลยดูดิหากินอย่างเดียว เหน็บหญ้าก็มีที่เหน็บไว้ก็มีนะครับ ดูดิออสเอาลงนะเร็ว นี่ถ้าไม่สั่งนอนลงนี่ก็คือจะแวะกินข้างทางว่างั้นเถอะครับไปนิดหน่อยก็พอแล้วนะครับ ดูดิออสเอ้ยนอนลง เอานอนลง นอนลงลูก แหม จะกินอยู่นะเต็มงาเต็มงวงเลยนะ มันจะกินอยู่อีก เร็ว ออสเอ้ยลงอะลูกนอนลง ดูดิครับนี่จะสั่งนอนลงดิ โอ้โหรถพ่อหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ นี่นะครับผม อากาศร้อนๆนะฮะ ดูดีครับ บายเลยนะครับทีนี้ ไปเลยนะครับ เย็นสบายครับ โอ้ เบนนอนลงไปนอนลงไป เออเนี่ย เออนะครับผม หญ้ายังอยู่ดีครับผม แหมรีบรีบลุกเลยนะกลัวหญ้าจะลอย นะครับดูครับ จะจับไหมดูดีครับ มาเนี่ยเร็วมา นี่นะครับก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับรู้สึกว่าจะเบื่อข้าวโพดแล้วมั้งเนี่ยครับเราตัดให้เยอะนะเพราะว่าเรากินข้าวโพดทุกวันนะครับผมนี่นะช้างก็อยากจะกินอะไรที่มันหลากหลายนะครับผมข้าวโพดบ้างครับหญ้าอ่อนๆเขียวๆ แบบเอ่อ ใกล้ๆที่ลำธารบ้างอย่างนี้นะครับผมก็น่าจะอร่อยดีนะครับเป็นหญ้าสดนะครับผม หญ้าสดก็คือหญ้าที่ออกตามธรรมชาตินะครับแล้วก็กินสดๆนะครับผม ไม่ได้ตัดไว้นะครับนี่นะครับ โอ้วันนี้ก็น่าจะ อ่า เย็นสบายครับวันนี้ครับดูครับ ดูฮะ นี่ยังมีหญ้าอยู่นะครับด้านบนก็มีนะหญ้าที่ ที่เราไม่ได้ตัดมาให้เขากินนะครับก็จะออกตามธรรมชาติอย่างนี้นะครับ เขาจะอยากกินมาก เขาชอบนะครับ นะจับถอย ถอยลูก มาถอยถอยดิถอย จับหญ้ามาหญ้าอยู่ไหนออสเอาไปด้วย ถอยไปเนี่ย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 ถอยดิ เบนเบนนี่จับมา ถอย เออน่ะหญ้าอยู่เนี่ยเออจับมา เอาไปด้วยแหมไม่ ไม่วางไม่ใช่นั้นเออนี่แหละลูกจับมาลูกแล้วดิ มาเร็ว มาลูกมาไป แหมกะจะทิ้งเลยนะ ไม่กินก็จะทิ้งเลยเหรอฮะออส ไป ถูตัวหน่อยนะครับถูตัวครับ นี่คันนะฮะ ขอคันหน่อยคุณออสบอก วันนี้เราไม่ได้ขัดอะไรไม่ใช่ไม่ได้เอาแปรงมาด้วยนะครับ บางครั้งเราก็ดูดิ ไป พอแล้วลูกมา อ่าไปลงดิมาที่นี่ โอเคนะครับเราก็จะกลับแล้วนะครับทุกคนน่าจะอาบน้ำเสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะดูสะอาดสะอ้านด้วยนะครับ อ่าบนอาปากลูกให้รางวัลเขาหน่อยนะฮะ นี่นะงวงก็สีชมพูนะครับสวย ดูดิครับโอเค อ่าบนสูงสูง อาปากไว้ลูก อาปากหน่อยครับ อ่ะอาปากหน่อยครับคุณสุดหล่อ ฟันเขาลิ้นใหญ่มาก นี่คุณออสเรานะครับนี่นะครับ น้ำอ้อยนะเราจะนั่งคอแล้วไปแล้วดีกว่านะครับเราจะข้ามแม่น้ำไปไหม นะครับผมโอเคครับเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับผมตอนนี้นะ นี่นะครับคุณออสเรานะครับไม่มีออส อ่ามีเศษอยู่นะครับ เศษน้ำอ้อย หมดแล้วลูกไป ไปกลับบ้านแล้วไป นี่ครับกลับแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับผม นี่ข้างหน้าก็จะมีพลายน้อยนะครับ อ่ะนะครับผมนี่นะครับเราก็ลงหน่อยนะครับ ให้ออสแวะกินหญ้าหน่อยนะครับที่นี่นะครับนี่นะ ปล่อยให้เขากินน้ำตามริมทานนะครับผม เป็นหญ้าสดด้วยนะครับนี่หญ้าที่เขาหอบไปเมื่อกี้นะครับผม นี่ครับ คงจะชอบนะครับผม ออสคงจะเบื่อต้นข้าวโพดแล้วนะครับเพราะว่าได้กินทุกวันนะครับ เต็มที่เลยวันนี้นะครับกินเต็มที่นะครับผม ดูการกินนี่ครับ สบายๆนะครับ พาเขากินหญ้าตามริมทานบ้างอย่างนี้นะครับผม เขากินเองนะครับผม นี่ นี่ดูพายอ๊อดกินหน่อยนะครับวันนี้ กินแบบสบายๆนะครับ กินทั้งรากเลยครับ <laughs> กินหมดเลยนะครับผม อารมณ์ดีนะครับได้อาบน้ำและกินหญ้าตามริมทางอย่างนี้นะครับผม อันนี้เขาสะบัดให้ดินออกนะครับเพราะว่าเขาจะดึง หญ้านะครับทั้งรากขึ้นมานะครับก็จะติดดินด้วยอย่างเงี้ยเขาจะสะบัดนะครับ นี่ฮะ แล้วก็กินเข้าไปนะครับผมนี่นะ ดูครับใช้งาแทงนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะดึงทั้งรากเลยนะครับว่าเบนเนี่ย มานี่มาเร็ว เนี่ย ดึงทั้งรากทั้งโคนเลยเดี๋ยวครับนี่ฮะ กินหมดเลยนะครับผม ถ้ากินตรงนี้ประมาณอีกสองวันนี่คงไม่เหลือนะครับหญ้าแถวนี้ คงไม่งอกมาใหม่แน่นะครับผม ฮอตเล่นกินทั้งรากเลยนะ ดูดิครับ สะบัดด้วยนะครับยกขาขึ้นสะบัดนะครับ นี่ฮะ หน้านี้บอกเลยว่ารากหญ้านี่คงเอ่อก็จะมีความมันนะฮะเพราะว่า ไม่มีไม่ได้อมน้ำนะครับผมจะแห้งๆหน่อยนะครับจะ ไม่ใช่หน้าฝนหน้าฝนก็จะ รากหญ้าจะคมนะฮะมันจะคมมากกว่านะครับผมเพราะว่าหญ้าจะเขียวนะครับ หน้าร้อนๆอย่างนี้หญ้าก็จะดูแห้งๆนะครับ หน้าหน้านี้หญ้าเหมือนจะหวานนะครับ หน้าฝนนี้อาจจะคมนะฮะหญ้าจะ อมน้ำไปด้วยนะครับแต่หน้าร้อนอย่างนี้ไม่ได้อมน้ำนะครับน่าจะอร่อยกว่านะครับผม สังเกตดูว่าช้างหน้าร้อนจะกินหญ้าได้ดีขึ้นนะครับผม หญ้าจะอร่อยนะครับ อย่างชอบเลยนะครับ นี่ครับพลายอ๊อดของเรานะครับวันนี้ก็อารมณ์ดีมากครับได้มากินหญ้าตาม ลำธารนะครับผมนี่นะครับ ดูครับจะกินอีกนะครับดูครับ นี่เขาจะเล็งละ ดูครับใช้งานะครับดู งัดเลยนี่ฮะเต็มได้เยอะเลยนะครับ มาเร็วมาพอแล้วมาเร็ว ดูครับกัน นี่พี่มาเนี่ยมาเร็ว พอลูกมา ไป เดี๋ยวครับพาแป้นไปดื่มน้ำด้วยไปเร็วมา ขึ้นมาเร็ว ออดมาพอแล้วมา เอาไว้หญ้าสูงๆหน่อยลูกเดี๋ยวเขาจะตัด มาเร็วมา เดี๋ยวหมดเลยนะกินตรงนี้นะออดมาเร็วมาเร็ว มาลงมา จับหญ้าตรงนี้ด้วยมา อันนี้หญ้าตรงนี้นะเขาจะกินอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าเราผูกเขากินที่หลักเขาก็จะกินหมดนะเอาหญ้าตรงนี้ไปด้วยลูกมาเร็วพอ มา ได้เยอะเลยนะครับ นี่ มาจับหญ้าด้วยมา จับต้นข้าวโพดมาลูก มาเอามา มาจับมาด้วย หอบหญ้ามาด้วยลูกมา เร็ว มาจับมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา โอเคนะครับนี่นะครับเราก็จะพาออสไปไปอยู่ที่หลักนะครับไปกินหญ้าต่อนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับกดแชร์นะครับผม ไปแล้ว นี่ฮะ ไป กลับบ้านกันเลยไป นี่นะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กันด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีนะครับ